ข้างวัดมีหมาจรจัดตัวหนึ่ง ชื่อเจ้าทอง มันชอบเห่าใส่อากาศเปล่าๆทุกคืน ชาวบ้านรำคาญพากันด่าทอว่ามันบ้า แต่มีเพียงคนเดียวที่สงสัย คือลุงสมชาย ชายชราผู้เฝ้ากุฏิยามวิกาล คืนหนึ่ง ลุงสมชายแอบซุ่มดูเจ้าทองที่กำลังเห่าหอนอย่างบ้าคลั่น เหมือนกำลังสู้กับบางสิ่ง ทันใดนั้น ลุงสมชายเบิกตากว้างอย่างไม่เชื่อสายตา แสงสีฟ้าอ่อนระยิบระยับ เปล่งประกายออกมาจากดวงตาของเจ้าทอง มันพุ่งเข้าใส่จุดที่ว่างเปล่า ลุงสมชายเพิ่งเข้าใจว่าเจ้าทองไม่ได้บ้า แต่มันกำลังปกป้องวัดจากวิญญาณร้ายที่มองไม่เห็นด้วยพลังลึกลับที่สุนัขไทยหลังอานสีทองตัวนี้มีอยู่ มันใช้พลังนั้นขับไล่ภูตผีมารร้ายทุกค่ำคืน ภาพที่เห็นทำให้ลุงสมชายขนลุกซู่ เขาจึงตัดสินใจเก็บเรื่องนี้เป็นความลับต่อไป เพราะนี่คือผู้พิทักษ์แห่งวัดที่แท้จริง